บุญออกพรรษานะครับพรุ่งนี้นะครับบุญออกพรรษาบ้านหนองผือนะครับวัดพลสว่างบ้านหนองผือบุญออกพรรษาพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ค่ำคืนนี้ก็กำลังจัดสถานที่นะครับ จัดสถานที่ทดสอบ ลองเครื่องเสียงนะครับบริเวณงานบุญออกพรรษานะครับ วันนี้ก็ แห่น้ำหดนะครับภาษาบ้านเรานะครับตอนนี้แห่น้ำหดรอบหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับไปดูในศาลานะครับ เตรียมงานบุญออกพรรษานะครับพรุ่งนี้เป็นวันบุญออกพรรษานะครับ นี่ก็กำลังทดสอบ เครื่องเสียงนะครับ ให้ทีมงานจัดเครื่องเสียงในศาลา ต่างหากนะครับ นะมีกองหด6นะครับมีกองบุญกองหดครับ6กองนะครับ ตอนนี้ก็มาตั้งแล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เจ้าภาพกองบุญกองหดก็จะเอากองหดกองบุญลงมานะครับ
บอก หัวใจมันเบา น้อง
วันนี้ไม่ใช่บุญออกพรรษานะครับพรุ่งนี้นะครับแต่นี่เป็นแค่การ เตรียมสถานที่นะครับทดสอบดูเครื่องเสียงนะครับบริเวณงานนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นบุญออกพรรษานะครับ นะ มีหมอร้องหมอลำให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็บริเวณวัดนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 18 นาฬิกากว่าๆนะครับตอนนี้ 18 นาฬิกากว่าๆนะครับนี่ ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ ด้านหลังศาลาก็จะเป็น สถานที่เด็กเล่นนะครับ นะ เล่นหมากเด้งดึงนะครับ จัดเครื่องเสียงในศาลานะครับนี่ ไว้สวดน้ำหดนะครับในศาลา เพิ่มเติมนะครับ รอบศาลานะครับเครื่องเสียง พรุ่งนี้เป็นวันงานนะครับเป็นวันบุญออกพรรษานะครับ อันนี้ก็คือแค่ทดสอบเสียงนะครับ ทดสอบเครื่องเสียงแล้วก็ไฟ นะครับว่าพรุ่งนี้มัน ในช่วงกลางคืนพรุ่งนี้นะครับ ตั้งแต่เช้าไปเลยนะครับจน ทั้งคืนนะครับพรุ่งนี้ครับตั้งแต่เช้าจนนู่นเลยนะครับ ก็ มีหมอร้องหมอลำให้ดูนะครับมีลำวงนะครับ อันนี้คือทดสอบนะครับ
ในใจของไอ้น้อง
วันนี้ก็แห่น้ำหดเฉยๆนะครับ
จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากันแค่วันที่เมา